มาดูความเคลื่อนไหวของนักมวยเยาวชนของไทยนะคะณัฐนิชาจงโปร่งกลางค่ะถือว่าน่าเสียดายเพราะว่าต้านความแข็งแกร่งของนักมวยจากคาซัคสถานไม่ไหวนะคะแพ้คะแนนแล้วก็พลาดเหรียญทองในการแข่งขันมวยสากลเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่จอร์แดนค่ะ
بدء الجولة
รอบชิงชนะเลิศมวยสากลเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่กรุงอัลมานประเทศจอร์แดนนะคะทีมกำปั้นหญิงผ่านเข้าลุ้นเหรียญทองที่สองค่ะ
الجولة الأولى. اللاعبة الكازاخية تلعب اليسرى واعتماد القوة
ซึ่งเมื่อวานนี้ ธนพัศกร
بالجارد العالي باللكمة
กาละศรีรำนะคะคว้าเหรียญทองได้จากยุวชนชายน้ำหนักไม่เกิน
اليمين. إصابة الملاكمة
ห้าสิบสี่ กิโลกรัมมาแล้ว
الكازاخية أكثر من مرة، وهجوم ساحق للملاكمة الكازاخية.
ในรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงค่ะณัฐนิชาจงโปร่งกลางดีกรีแชมป์เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยคน ล่าสุด
هجوم هجوم صاعق
เจออูซานซ่า
للملاكمة الكازاخية، هجوم
เซนเบกจากคาซัคสถานนะคะ
مستقيم باليسرى.
ตลอด สาม ยกนักมวยหญิงจากคาซัคสถานเดินไล่ออกหมัดบทณัฐนิชา
الملاكمة التايلاندية تستخدم اليد الخلفية قوية الآن
ครบยกณัฐนิชา จงโปร่งกลางแพ้คะแนนศูนย์ต่อห้าเสียงค่ะพลาดเหรียญ
بعد الجولة الثالثة. تهجم،
ทองที่สองให้
تقدم عليها على الملاكمة التايلاندية
กับทีมมวยยุวชนเยาวชนไทยอย่างน่า เสียดาย
بالمستقيم اليسار واليمين.
แต่ว่าผลงานโดยรวมของทีมมวยสากลยุวชน
الفوز من الجولة الثالثة لا أعرف، ولكن
และ เยาวชนไทย ในรายการชิงแชมป์เอเชียก็คือคว้ามาได้หนึ่ง
الجولة كذلك
เหรียญทอง
لصالح الملاكمة الكازاخية.
หนึ่งเหรียญเงินและห้าเหรียญทองแดงนะคะโดยนักมวยชุดนี้ถือว่าเป็นสายเลือดใหม่ของวงการมวยสากล
نعم نعم الفوز للملاكمة
เตรียมไว้สำหรับการแข่งขันกีฬายูธโอลิมปิกเกมและโอลิมปิกเกมในอนาคตค่ะ
الكازاخية بنتيجة خمسة صفر في الجولة الثالثة.